สำนักงานตำรวจแห่งชาติลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกับสคบและ อี ที ดี เอ ปราบธุรกรรมออนไลน์เชิงรุก
ในการสุภาพเสร็จสิ้นแล้วครับ
แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่าน
พลตำรวจเอกธัชชัยปิตานีลบุตร จเรตำรวจแห่งชาติ ในฐานะผอ.สปอสตร.เป็นประธานพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ
ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์
ระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และ
สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
และผู้ที่เกี่ยวข้อง
และสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์
โดยที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีภารกิจในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
เพื่อเชื่อมโยงระบบรับส่งเรื่องร้องเรียน แจ้งความ
โดยมีศูนย์ป้องกัน
และแลกเปลี่ยนข้อมูลเชิงลึก
มีศูนย์ปราบปรามอาชญา
ในส่วนของสำนักงานกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคครับจะมี
ป้องกันและปราบปรามปัญหาธุรกรรมออนไลน์อย่างเป็นระบบ
นางสาวสมศรีภูลผล
พร้อมจัดกิจกรรมให้ความรู้และสนับสนุนความร่วมมือทางวิชาการ
รองเลขาธิการสำนักงานกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
นายณรงค์พูลพิพัฒน์เลขาธิการสคบ
เป็น ผู้เสนอปฏิญาณครับ และลำดับสุดท้ายสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทาง
ระบุความร่วมมือนี้จะช่วยให้การคุ้มครองผู้บริโภคมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยสามารถส่งต่อข้อมูลที่เกินขอบเขตสคบ ให้ตำรวจและ อี ที ดี เอ ดำเนินการได้รวดเร็ว ด้านนายชัยชนะมิตรพันธ์ ผู้อำนวยการ อี ที ดี เอ กล่าวว่าความร่วมมือนี้จะสร้างระบบเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงาน ช่วยตอบโจทย์การดูแลประชาชนได้ดีกว่าเดิม ส่วนพลตำรวจเอกธัชชัยย้ำว่าปัญหาซื้อสินค้าออนไลน์เป็นหนึ่งในแกนหลักของอาชญากรรมคอลเซ็นเตอร์ ความร่วมมือนี้จะเร่งการสกัดจับโดยใช้วอลลุ่มร่วมปฏิบัติการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งตั้งแต่เปิดมา สี่ วัน สามารถอายัดเงินคืนผู้เสียหาย
เป็นสำนักงานการคุ้มครองสิทธิ
ได้มากและรวดเร็วขึ้น
ของผู้บริโภค มีหน้าที่รับเรื่องราวร้องทุกข์
พร้อมส่งคดีให้ตำรวจพื้นที่จับกุมทันที เชื่อว่าจะเป็นอีกก้าวสำคัญในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์อย่างได้ผล สนับสนุนเนื้อหาคุณภาพโดย World Gas ธนาคารออมสิน เมืองไทยประกันชีวิต